ว เอ้ยมึงดูไอ้หมุนๆข้างล่างนั่นดิ
<chuckles> เฮ้ยน่ากลัวไอ้
เอออืมใส นี่ไง ไอ้เหี้ย
โอ้ยเด็ก
ฮะ
เด็กดูดิ
โอ้นา
เย้
นาโบนาอืมเดี๋ยวกูควงเฮ้ย
<laughs> จูนไม่เบรดไปแล้วแต่แค่มึงกับเกอไอ้เฮีย เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะมึงเอาไหมอ่ะ
เออเออ นี่ไอ้เหี้ยแม่งหมุนอยู่ ระวังนะไอ้ตัวข้างล่างอันตราย หลบให้ดีนะ อันตรายมากเลยนะเบเบดอะ
<chuckles>
เนี่ยแม่งแม่งหมุนอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยแม่งบินหมุนด้วยไอ้เหี้ยแม่งมันเอาจริงละ
<chuckles> <laughs>
กูว่ามนุษยชาติมนุษยชาติแม่งแย่แล้วแหละ
เบิร์ด <chuckles> เจอเบเบดร้ายบ้า
ไอ้เหี้ยกูสะอึกเลยไอ้สัตว์
<chuckles> เบเบดไม่ดี
อ่าสวัสดี อืมไหลมรณะ
<chuckles> กูกำลังปรับปรับความเร็วของกล้องอยู่นะแป๊บนึง
ไม่ ไม่ เฮ้ย มึงกำลังปรับตัวเหรอระวังนะ นี่ไง
มันเอากูอีกแล้ว มึงถ้ามึงเห็นกูนะกูยืนอยู่บนจุดสูงสุดอะแน่จริงมึงก็พากูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยิ
พากูด
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
แน่จริงก็พากู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า ระหว่างมึงกับกูใครจะตายอ่ะ
แน่จริงก็พา อ้าวมึงเชื่อเรื่องมึงเชื่อเรื่องโชคเปล่ากูอะไอ้เหี้ยเทพแห่งโชคไอ้สัส
อ้าวเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
กูลัคกี้แมน อ้าวเดี๋ยวก็รู้เอ้ย
เดี๋ยวก็รู้
ไอพี่ไอพี่ไอพี่ไม่เอาโอเคไอพี่ไอพี่ไม่ยุ่งไอพี่ไม่ยุ่ง
ไอไอไอ
<chuckles> อยู่ดี
ไอตัวสูงมันใจดีเว้ยแต่แต่ไม่ใช่กับไอเหี้ยไอไอหมวกเหลืองมันฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าด้วย
<chuckles> <chuckles> ไอพี่ชายบินบินขึ้นมาดูกูไอ้เหี้ย
<laughs> ดูได้มึงกับกูอ่ะ
เออ
กูขอให้อุกกาบาตชนหัวมึงตายเพื่อน มึงเล็งไม่โดนกูหรอกกูรู้เล็งยากเพราะกูก็เคยเล่น อยู่นิ่งๆงั้นระวังตายนะ
อ้าวเดี๋ยวก็รู้
อ้าวจัดการมัน นี่
โอ้
ไง นี่ไงกูมี stand
<laughs>
อ้าวเหี้ยกูมี
ไอ้
stand ไง
<chuckles>
อ้าวแม่งแม่งแม่งจะฆ่ากูละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
stand ฆ่าเจ้าของ stand เออกูเหลือจะเชื่อมาดิ
กู <chuckles> กูรังเกียจจริงๆเลย
กูจุกไอ้เหี้ยกูเจียง นี่อ่ะโดนไหมอ่ะ เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยอุกกาบาตอุกกาบาตตก
ไอ้เหี้ย โอ้ยแม่งรอดอ่ะ
อุกกาบาตตกใส่หัวมันกระจุย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยฉากอย่างเหี้ยเลยอุ้ยคำสาปกูไม่เป็นจริงว่ะกูเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย
เออ
กู
พ่อใหญ่แม่งชนกูล้มอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย
ฮะ
flash step เลยอะ
ใหญ่แบบไหนวะ
มึงเจอ flash step หน่อยนี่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 
เด็กเมื่อไหร่ไอไอไอหินข้างล่างนี่กูจะลงไปเหยียบได้วะ
อ้าว อีก
กูตั้ง ตั้งแต่กูยังเด็กอ่ะกูก็คิดว่าแม่งแม่งแม่งเหยียบได้ไอ้ อยากจะลงไปเหยียบใช่ไหมไอ้
มึงมึงรอโรบอกสองเดี๋ยวมึงรอโรบอกสองออก มึง
<laughs> ไอ้เหี้ย
มึงมึง มึงมึงสร้างรถสักคันนะเหี้ยมึงไปขโมยใน Area ห้าสิบเอ็ดแล้วมึงก็ขับออกมาไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้ไอ้เหี้ย early access ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย เออ เฮ้ยตึกเอียงตึกเอียง เฮ้ยตึกเอียง
<laughs>
เอียง
ไอ้เหี้ย
ไหนว่าเบเบดอะ
กูไม่มีไมค์อ้ากู
เฮ้ยโอ้ยอ้าวกูรอดไง
เนี่ยกูโดนเบเบด
กูกูกูรอดกูรอดไม่นั่นนั่นนั่นเบเบดไหนว่าเบเบดอ๋อกูเจอเบเบดอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเจ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกำลัง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเบเบดไม่ดี
เออเออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ขับรถ
กูหลบ จำไว้นะครับทุกคนเจอภูเขาไฟระเบิดทำไงครับวิ่งใส่ภูเขาไฟครับ อืม natural disaster บอกมาแล้วไอ้เหี้ยทำงี้แม่งรอด เฮ้ย
มั่วไอ้
เอาไม่มั่วเดี๋ยวกูรอดโชว์เลยนี่
มึงไปยืนอยู่รอบมึงไปยืนอยู่หน้าปล่องนี้อะ
อ้าวได้งานบนปล่องเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโชว์เฮ้ย กู กู กูหายที่มัน
<laughs>
กูหายที่มันด่าไอ้หายไปแล้วไอ้เหี้ย ทำไมนี่มันยืนอย่างนี้วะ
เฮ้ยรอดแล้ว
ทำไมไอ้นี่มันเอียงวะวันนี้มันมันเอียง เอ้ยสี่สิบห้าองศา
<laughs> เฮ้ย <laughs>
เฮ้ยล้มไปแล้ว นอนเลย
ไอพี่ไอพี่ชายง่วงเออ โอ้ดูมึงดูไอ้นี่ดิมึงดูไอ้นี่ดิ
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
<chuckles> โอ้ดูไม่เบสดิ
เขาบรรลุแล้วแหละตอนเนี้ยโกเมนอามาไน
ไอ้ เลโก้หรือเจ้าชายสิทธัตถะไอ้สัตว์
กูมันรู้สึกมีอะไรไม่รู้ปลิวไปมาด้วยความเร็วสูง
<laughs> กูยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยกูแค่เดินไปชนมันเอง กูขอโทษกูแค่เดินไปชน
เหี้ยไม่กลายเป็นบลูเลยเหี้ย
กูขอโทษกูแค่เดินผ่าน กูขอโทษ
แม่งบิวเว้ยกูไปแล้ว
<chuckles> จ้องหน้ากู
ทำเองดิ เฮ้ย เอามองกูเลยกูเปล่าทำนะ
<chuckles> อะไรวะ
ชนหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมเอามอง
มึงระวังนะไอ้เหี้ยแค่ไปแตะคนอื่นแล้วตัวกระเด็นหายไปเลยจุดพลุไอ้สัตว์
เฮ้ยของจริงว่ะเห็นนั่นยังไงไปเลยเอ้า กูหนี
ไอ้เหี้ย
แล้วไอ้เหี้ยแม่งมันเล็งกูอะมึงมันกำลังใช้คำสาปมันมันเอามัน
ช่างมัน <laughs>
มันเอาคำสาปใส่กู เฮ้ยเฮ้ยกูหลบดีทีเนี้ยกูหลบแล้วอ้าวสวัสดีเพื่อน
กูว่าแชทกลุ่มโดนหลีกแล้ววะ ไอ้เหี้ย
แชทกลุ่มโดนเลยไอ้เหี้ยน่ะไอ้เหี้ยไอ้คนที่มันใส่ไอ้เหี้ยกริดนะไอ้เหี้ยนั่นแม่ง <sighs> มัน
ไอ้เหี้ยแม่งอย่างเฟี้ยวอ่ะ
มันใช้พลังฟอร์ส มันมันมันใช้พลังจิตใส่กูมึง มันใช้คำสาปใส่กู
ไอ้
มันจะเอาบล็อกบี้กูจนตาย
<chuckles> ไอ้เหี้ยกูกูยังนั่งเหยียบอยู่บนหัวแม่งอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหมุนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมุน เฮ้ยกูโดนกินแล้วตอนนี้
เฮ้ย
มึงมึงเห็นไหม
<laughs>
ว้าว
ไงวะ
เนี่ยไอ้เหี้ยก้อนๆรวมๆเนี่ยกูอยู่ข้างในตรงกลางอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูยัง <laughs> ไอ้เหี้ย
เฮ้ย กูหิวสู้อะมาดิเฮ้ยกูไปเลย เฮ้ยอย่างน้อยกูก็รอดว่ะ อืม จะทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยไปไป
กูจะส่งมึงไปนะเฮ้ยแฟนตาสติก
ไปสเต็ปเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วมึงอย่าใช้วุธคำสาปใส่กูนะกูขอร้องละเฮ้ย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 อะไรวะทำไมคนมาตายกันหมดเลยวะ อ่ะว้าว
โอ้
ว้าวไปแล้ว
<laughs>
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกู
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย ว้าว
โอ้โอ้
ว้าว ว้าว
น่ากลัวจังเลย
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ โธ่เฮ้ยแล้วทำไมกูลอยสูงอ่ะ
เอาไอ้ไอ้เฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้ว เอ้ยกูกูคิดไปเองหรือว่าโปรมันเจาะจงที่กูอะ เออ
ไอ้วะ
อ่ะ กูกูคิดไปเองหรือว่ามันเล็งแต่กูเฮ้ยเฮ้ยเยี่ยมมาหมุนอันตรายเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> หมาร้าย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ <laughs> กู ไอ้ ไอ้
ไอ้
ขาพลิกไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย ไอ้ควาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาหมุน
ขาพลิก <chuckles> มาดี
ทอร์นาโดไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย มึงเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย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  ยู เอฟ โอ เฮ้ยไอ้กลับไปติดที่เดิมแล้ว
<chuckles> มึงมึงเชื่อเรื่องทฤษฎีป่ะไอ้เหี้ย <chuckles>
เอาไอ้เหี้ยกูกระเด็นเข้าประตูไปเลย กูกระเด็นเข้าประตู
มึงเชื่อทฤษฎีกูป่ะไอ้เหี้ยทฤษฎีแบบเหี้ยโอ้จริงเหรอไอ้เหี้ยที่ที่มึงเห็นอยู่บนลอยฟ้าไอ้เหี้ยแม่งม้าหมุนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย แม่งแม่งส่งกูมาแบบยูจีซีไอ้ควายเอ้ย อ่าเดี๋ยวกูจอยเข้าไปไอ้เหี้ย
โอ้ยมันรวบรวมมันรวบรวมพลัง
มึงระวังนะไอ้เหี้ยนั่นฟูกะนะเอ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หมุนเลยเฮ้ยชี้
I can hack too เย้
สภาพอย่างมึงเนี่ยนะที่แฮกได้อะเฮ้ย เฮ้ย
หรือว่าเรื่องจริงวะหรือว่าเรื่องจริงวะ
เฮ้ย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  น่ากลัว ตัวตัวเหี้ยนั่นคือตัวเหี้ยอะไรวะ
อ๋อ
เฮ้ยกูเจอไก่กูเจอไก่เฮ้ยไก่ไฟไอ้เหี้ยลูกหลานฟินิกซ์ว่ะกูเหลือจะเชื่อมึงมาดูนี่ดิไอ้เหี้ย
อะไรวะ
อ้าวชนเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยววะ
เนี่ย มึงมาดูไก่ฟินิกซ์นี่เดียววะ
ขอดูหน่อยสิ
เฮ้ยมันขึ้นลงขึ้นลงอืมกูเหยียบเลย
เข้าไปบวกเข้าไปบวกว่าวัดว่าใครจะตายก่อนกันแล้วมันก็ตายคู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปแล้ว เอาไก่ไปแล้วไอ้เหี้ย อืมหัวใจแตกสลายเอ้าอยู่ดีๆก็ตาย
อะไรวะ
ผล
โอ้
เอา
กระโดดมันกระโดดเตะหัวกู
เฮ้ยฟาสเต็ปฟาสเต็ป มึงระวังนะไอ้เหี้ยไอ้ว่ายอากาศนั่นน่ะ มันน่าจะเชื่อ
น่ากลัวจังเลย
มันเอ้ยเหี้ยเกือบแล้ว มันน่าจะว้าวว้าวไปทั้งบ้านเลย
โอ้
ไอ้ควาย
โอ้
ไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งมันน่าจะใช้ทฤษฎีที่แบบว่าในอากาศมันมีไอน้ำอะแล้วเราสามารถว่ายน้ำได้อะมันก็เลยว่ายน้ำอะ
ไม่ไม่ใช่ว่าตอนฝนตกแม่งราดน้ำมันแม่งราดน้ำมันพืชใส่ตัวเองเหรอ
ไอ้เหี้ยกูฆ่าคน
Murdering ไอ้เหี้ย
มาดิ นี่ไงเตะเลยอ่ะกิน
เออเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะอืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตายอ่ะ
เอาไหมอ่ะ เชื่อเปล่าว่ากูไม่ตาย
ตาย
โอ้ อะไรวะ ไอ้เหี้ยอยู่ดีกูก็หมุนเป็นเบรเลย
อ่ากูมีพลังวิเศษ
ไอ้เหี้ยแม่งหมุนเป็นเบรอะแล้วพอกูตายกูจอดำไปไอ้เหี้ยคือควยอะไรวะ
อุ้ยมึงมึงจอดำเลยเหรอวะ
เออมันจอดำเลย
ไอ้เหี้ยแสแส แสดงแสดงว่ามึงพุ่งออกไปไกลมากเลยเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยกูแบบกูว่าไอ้ที่แม่งหมุนอะไอ้เหี้ยแม่งชาร์จไอ้สัตว์ ชาร์จแล้วก็ชูดไอ้เหี้ยเบเบชัดๆไอ้สัตว์
มึงมึงไปถึงเขตไอ้เหี้ยภาพมืดได้มันไม่ใช่ไกลมันไม่ใช่ใกล้ๆนะเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มันไกลกว่าจุดพิกเซลอีกเว้ยมัน
แม่งจอดำจริงไอ้เหี้ย
มันไกลกว่าจุดพิกเซลอีกเว้ยมึง
ท้องกูแข็งเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหไปไปอย่างไกลเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งชาร์จกูไปเลย
โอ้โหเฮ้ยกูปิวไปอีกแล้ว